ใครๆ ก็อยากเป็นเจ้าของโรงแรม หรือรีสอร์ทสักแห่งหนึ่งนะครับ ดูมันเท่ดีไม่น้อย ที่สำคัญเรายังมีโอกาสเก็บกินรายได้ในระยะยาวด้วย ดูแล้วน่าเป็นเจ้าของโรงแรมหรือรีสอร์ทเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ประเด็นก็คือมันคุ้มค่าไหมที่เราจะไปลงทุนทำอย่างนั้น ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดูก่อนนะครับว่าที่เราคิดจะทำนั้นทำได้หรือเปล่า ก็คือ location ของเราเนี่ยนะครับ อย่างตอนนี้ผมมาที่จังหวัดจันทบุรี หลาย ๆ บริเวณนะครับ เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่จะทำรีสอร์ทเนื่องจากว่าอยู่ติดชายทะเลครับละแวกนี้อากาศดีมาก ทีนี้ถ้าเราทำขึ้นมาเรานึกดูเหมือนกันนะครับว่ามันจะสำเร็จไหม เพราะว่าถ้าเราเทียบราคาโรงแรมหรือรีสอร์ทของเราเนี่ยครับก่อสร้างในต้นทุนเดียวกันเนี่ยแต่ว่าถ้าอยู่พัทยาอาจจะเรียกราคาได้สูงกว่า อยู่สมุยยิ่งสูงใหญ่เลยครับ เรามาถึงจันทบุรีจะได้ราคาสักเท่าไหร่ ต้องวิเคราะห์ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งมาถึงจันทบุรีเนี่ยนะครับ ขับรถมา 4 ชั่วโมง ถ้านั่งเครื่องบินมาก็ 3 ชั่วโมงนะครับ คือบินชั่วโมงหนึ่งเดินทางจากตราดมาจันทบุรี 1 ชั่วโมง แล้วก็ออกจากบ้านมาอีกชั่วโมงหนึ่งลำนองนั้นเนี่ยครับรอที่สนามบินอีกหลงจ้งอาจจะพอๆกันด้วยซ้ำไป มันไหวไหม จะสู้ที่อยู่ใกล้กว่าอย่างบางแสนพัทยาระยองได้หรือไม่ อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องคิดถึงว่าคู่แข่งของเราเนี่ยครับ อย่างเช่นที่อ่าวคุ้งกระเบน เราคิดจะทำคนอื่นก็คิดจะทำเหมือนกัน เราจะสู้กันไหวไหม บางครั้งอาจจะรวมกันก็ทำให้มีคนมาท่องเที่ยวกันเยอะเนี่ยนะครับ มีตัวเลือกเยอะ เราก็ได้รับเลือกด้วย แต่บางทีอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น เราจะสู้เขาได้หรือไม่ ที่ในระดับเดียวกันอย่างนี้เนี่ยครับ บางทีเราจะต้องทำสเกลให้มันเล็กกลายเป็นแบบโฮมสเตย์ไหม หรือว่าเป็นรีสอร์ทเล็กๆ บูติกไหม แทนที่จะทำเป็นโรงแรม เนื่องจากว่าอัตราการครอบครองในวันธรรมดานี่อาจจะแค่ 10%แล้วก็ถ้าเป็นการครอบครองในแง่ของในวันเสาร์อาทิตย์อาจจะประมาณสัก 3 40 50% อาจจะไม่ถึงนะครับ จะไหวไหม นี่คือสิ่งที่ต้องคิดนะครับ แล้วก็การบริหารก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราได้ผู้จัดการที่ดี รู้จักหาลูกค้ามาใช้บริการ เช่น จากหน่วยราชการต่างๆ หรือใครจากงานต่างๆเนี่ยครับมาจัดสัมมนาก็มาได้ อย่างนี้เราก็จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีผู้บริหารที่ดี ก็หนักใจเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะได้หรือไม่ นะคนงานอะไรต่างๆอีกหลายเรื่องที่ต้องคิดให้ดีๆเนี่ยครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะเป็นเจ้าของโรงแรม ต้องสำรวจวิจัยให้ดีๆก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาปรึกษาก็ได้นะครับ ว่าเราต้องสำรวจวิจัยยังไงบ้าง ถึงจะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ถ้าโรงแรมใดเนี่ยครับไม่มีคนพักเลย หรือทั้งโรงแรมมีพักอยู่รายเดียว2รายนะจากที่มีห้องอยู่ 70-80 ห้องอย่างนี้นี่เราจะชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ยังไงดี อันนี้ต้องคิดให้ดีๆนะครับ เพราะไม่นั้นอาจจะทำให้เราหนักใจและการเป็นการลงทุนที่แทบจะสูญเปล่า หรือไม่ก็ไม่ได้ตังค์เลยครับ แต่บางท่านอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรครับ เรารอให้ราคาที่ดินขึ้นแหมถ้าเป็นที่ดินเปล่าๆก็ว่าไปอย่างนะครับ เราใส่สิ่งก่อสร้างไปตั้งเยอะ ค่าเสื่อมก็มีมากมาย อุปกรณ์ต่างๆด้วย ถ้าเราคิดไม่ชัดเจนเนี่ยครับ อาจจะเกิดปัญหาได้ ผมในฐานะผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน และก็วิเคราะห์วิจัยเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาโรงแรมเนี่ยครับ ก็เลยขอให้ท่านได้พิจารณาไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่คิดจะประกอบกิจการโรงแรมใด ๆ นะครับ แต่ถ้าเราทำได้ดีย่อมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการวางแผนที่ดีครับ